พาทุกผู้ชมลงพื้นที่ครับไปที่บ้านหนองหญ้าแก้วจังหวัดสระแก้วตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่ตึงเครียดที่สุดเนื่องจากเป็นจุดที่ทหารกัมพูชายั่วยุยิงมายังฝั่งไทยแล้วชาวบ้านเองก็เลยไม่มั่นใจในความปลอดภัยทีนี้แถวนั้นเนี่ยมีอะไรมีทุ่งนา
ค่ะ
แล้วข้าวออกรวงแล้ว
ต้องเก็บเกี่ยวแล้ว
ต้องไปเกี่ยวข้าวแล้วเพราะฉะนั้นไปเองก็ไม่มั่นใจว่าเดี๋ยวไปเจอทหารเขมรขึ้นมาเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ทหารไทยต้องช่วยดูแลความปลอดภัยอารักขารักษาความมั่นคงอย่างเข้มงวด
ค่ะ
ไปช่วยชาวบ้านนอก
เกี่ยวข้าว
นอกจากจะไปดูแลความปลอดภัยให้แล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
ไปช่วยเกี่ยวข้าวด้วย
โอ้โอ้โฮ
นี่
อันนี้ต้องชื่นชมนะคะ
ต้องชื่นชมฮะเพราะว่าพี่ทหารเนี่ยนอกจากจับปืนจับเคียว
เกี่ยวข้าวด้วย
ใช่แล้วนี่จับพวงมาลัย
ค่ะ
ขับรถเกี่ยวข้าวด้วยคือทำเป็นทุกอย่างจริงๆ
เออ นั่นน่ะสิ
โอ้นี่นี่ลงพื้นที่ท่านผู้ชมครับไปดูบรรยากาศช่วงเช้าวันนี้กองกำลังบูรพานำโดยร้อยโทอาทิตย์ทิยาโนครับหัวหน้าชุดกิจกรรมประชาสัมพันธ์การปฏิบัติงานด้านกิจการพลเรือนกองกำลังบูรพาที่หนึ่งศูนย์สองครับจัดกำลังทหารหนึ่งชุดไปดูแลความปลอดภัยชาวบ้านที่ไปเกี่ยวข้าวซึ่งจะเป็นพื้นที่นานะครับที่อยู่ติดกับหลักเขตสี่สิบเอ็ดกับสี่สิบสองแบ่งกำลังพลเป็นสองกลุ่มครับคือกำลังพลที่วางกำลังเฝ้าระวังนี่อย่างนี่นะฮะจะถือปืนแบบนี้นะรักษาพื้นที่รอบๆที่นาเดินลาดตระเวนในรัศมีใกล้เคียงเพื่อดูแลความปลอดภัยโดยเฉพาะตะเข็บชายแดนที่ติดกับกัมพูชาฮะส่วนอีกกำลังหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็จะไปช่วยชาวบ้านเกี่ยวข้าวก็ถือเคียวกันเนี่ยแหละครับเข้าไปเกี่ยวข้าวในนากันเลยก็เป็นจุดที่รถเกี่ยวข้าวไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้ถึงอาจจะเป็นต้นเล็กหรือต้นที่ล้มเพราะอะไรฮะถ้าไม่รีบนะบางจุดเนี่ยข้าวเริ่มร่วงเริ่มล้มไปแล้วหลายแห่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีทหารครับเอาเคียวไปช่วยนะเพราะว่าพื้นที่ที่เกี่ยวข้าววันนี้ทั้งหมดกินพื้นที่กว่าห้าสิบไร่ครับร้อยโทอาทิตย์นะครับบอกแบบนี้ครับว่าก่อนหน้านี้ชาวบ้านร้องขอบอกว่าอยากจะมาเกี่ยวข้าวก็เลยประสานงานจัดกำลังพลมาดูความปลอดภัยซึ่งในช่วงนี้ยังมีชาวบ้านเข้ามาเกี่ยวข้าวทุกวันยืนยันว่าทหารไม่ได้ห้ามชาวบ้านเข้าพื้นที่แต่ขอให้ประสานมาจะได้จัดกำลังดูแลครับ
มีมีมีหลายรายครับก็จะวันนี้ก็มีพรุ่งนี้ก็มีวันอังคารก็มีนะครับมีมีเกือบทุกวันนะครับช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับก่อนก่อนที่จะเก็บเกี่ยวเนี่ยตั้งแต่ช่วงฤดูทำนาแล้วนะครับแล้วก็ตั้งแต่ใส่ปุ๋ยนะครับก็ทางทางหน่วยทหารเนี่ยหน่วยงานความมั่นคงนะครับก็อนุญาตให้ชาวบ้านได้มา ดูแลดูแลผลผลิตทางการเกษตรของตัวเองอยู่เสมอก็วันนี้ก็จัดกำลังมาระวังป้องกันครับก็ตามตามแนวชายแดนตามเขตในกรอบของแปลงที่จะเก็บเกี่ยวให้เข้าครับให้เข้าบางทีก็ การสื่อสารอาจอาจจะผิดพลาดนะครับก็ก็ให้เข้าแต่ก็มามาแจ้งหน่วยทหารนะครับเพื่อเราจะได้ไปรักษาความปลอดภัยให้นะครับไม่ใช่ว่าเราไม่ให้เข้านะครับเราให้เข้าทุกทุกรายที่มาประสานนะครับหรือไม่ไม่ประสานก็ ได้คิวตอนไหนนะครับก็ไปแจ้งหน่วยทหารตามจุดนะครับก็เขาก็จะมารักษาความปลอดภัยให้ครับ
ขณะเดียวกันร้อยโทวิรัตเพชรขุนทศนะครับผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่หนึ่งสามศูนย์หนึ่งนำกำลังพลเข้ามาร่วมดูแลความปลอดภัยบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถือว่าอันตรายไม่สามารถให้คำตอบได้ว่ามากหรือน้อยขนาดไหนคือชาวบ้านที่ทำไร่ทำนาตรงนี้เนี่ยก็ยังคิดว่าพื้นที่ตรงนี้อันตรายเพราะฉะนั้นทหารที่รับผิดชอบก็ต้องคอยอำนวยความสะดวกสร้างความปลอดภัยให้กับชาวบ้านในพื้นที่ต้องคอยระมัดระวังให้กับชาวบ้านนะครับทั้งนี้ชาวบ้านเนี่ยก็ต้องมาแจ้งให้ทหารเข้ามาป้องกันพื้นที่นี้ยังคงมีการลาดตระเวนอยู่เป็นประจำย้ำว่าไม่มีอะไรน่ากังวลอย่างก่อนที่ชาวบ้านจะเข้ามากำลังพลก็จะเข้าก่อนเข้าพื้นที่เพื่อลาดตระเวนก่อนแล้วก็บินโดรนทางอากาศห่างจากพื้นที่พิพาทตรงนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยฮะประมาณสองกิโลเมตรเพราะฉะนั้นถือว่าอันตรายไหมก็อาจจะเรียกว่าไม่ได้อันตรายมากแล้วปัจจุบันประสานเข้ามาแล้วประมาณ เจ็ดถึงแปด ครัวเรือนครับ
ก่อนที่จะนำรถเกี่ยวเข้ามานะครับ เจ้าที่ทหารนะครับก็ได้เข้ามาลาดตระเวนก่อนหน้านั้นอยู่แล้วครับ แล้วก็ได้ลาดตระเวนทางอากาศด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไร ด้านหน้าของ เราที่เราลาดตระเวนเข้าไปก็ไม่มีอะไรครับ ก็ปกติดีครับ จุดจุดนี้ที่ตรงที่เกี่ยวข้าวนะครับ ประมาณ ประมาณกิโล ประมาณเกือบสองกิโลครับ
อืม แปลว่าพื้นที่ความปลอดภัยก็อยู่ในระดับที่ ระดับดีระดับหนึ่งใช่ไหมครับ คือยังไม่ได้ถึงแนวปะทะกัน
ดีครับ
หรือว่า
ไม่ไม่ครับ
จะได้เห็นกัน ณ จุด ๆ นี้
ครับ ก็ ไม่มีน่าจะเกิดอันตราย ต่อ ประชาชนที่มา เกี่ยวข้าว
อย่างที่บอกครับท่านผู้ชมว่าในการเกี่ยวข้าวครั้งนี้มีทหารมาช่วยเกี่ยวข้าวด้วยหลายนายนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือร้อยตรีพัฒน์ไสยสมบัติเป็นผู้บังคับหมวดปืนเล็กกองร้อยเฉพาะกิจที่สิบสองที่ปกติก็มักจะจับปืนดูแลประเทศใช่ไหมดูแลแผ่นดินไทยวันนี้มาจับเคียวช่วยเกี่ยวข้าว พี่บอกแรกๆเนี่ยทำไม่เป็นนะแต่ชาวบ้านก็แนะนำวิธีเกี่ยวข้าวที่ถูกต้องจนร้อยตรีพัฒน์เนี่ยก็เกี่ยวข้าวได้อย่างคล่องแคล่วเป็นไงเป็นไงดูใส่เครื่องแบบทหารใส่แว่นอย่างนี้นะแต่เกี่ยวข้าวนะท่านผู้ชมฮะคุณอโนไทยสกุลทองผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับร้อยตรีพัฒน์บอกว่าดีใจมากเลยที่ได้มาช่วยชาวบ้านถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเหมือนเรียกว่าอะไรใหม่ๆนะอ่าส่วนตัวไม่เคยเกี่ยวข้าวมาก่อนแล้วก็จุดนี้เนี่ยตัวเองก็เข้ามาช่วยเฝ้าระวังนะเพื่อยืนยันว่าพื้นที่นี้ปลอดภัยให้ชาวบ้านได้อุ่นใจนะครับ
ค่ะ
ก็รู้สึก ยินดีมากๆครับที่ได้มาช่วยชาวบ้านแล้วก็ถือว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ของผมด้วยอย่างส่วนตัวผมเองก็ไม่เคย ไม่เคยเกี่ยวข้าวมาก่อนนี้ก็ได้มาช่วยทั้งเกี่ยวข้าวแล้วก็จัดกำลังพลให้ระวังป้องกันให้ชาวบ้านครับว่าพื้นที่ตรงนี้ปลอดภัยในช่วงเวลานี้อุ่นใจเพราะว่าช่วงกลางคืนก็ก่อนที่ผมจะมาภารกิจนี้ก็มีการลาดตระเวนพื้นที่แล้วดูเรียบร้อยแล้วว่าเนี่ยวันนี้เราจะมาเกี่ยวข้าวกันจัดไว้หมดแล้วว่าจะให้วางระวังป้องกันตรงไหนแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ปลอดภัยแล้วก็คืออุ่นใจได้ครับให้ประชาชนอุ่นใจและปลอดภัยแน่นอนครับเพราะพวกเราก็ทำงานกันตลอดทั้งคืนแล้วก็เน้นย้ำกำลังพลให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความไม่ประมาทแล้วก็ตื่นกลัวอยู่ตลอดเวลาครับ
สำหรับที่นาที่ทหารมาช่วยเกี่ยวข้าววันนี้เป็นของลุงประดิษฐ์แล้วก็ของลุงเก๊ะนะคะนักข่าวไปคุยกับลุงเก๊ะบอกว่ามีที่นาทั้งหมด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ไร่วันนี้ทหารเข้ามาช่วยดูแลความปลอดภัยช่วยเกี่ยวข้าวก็ดีใจมากค่ะเพราะก่อนหน้านี้กังวลกับสถานการณ์ค่ะ
โอ้ก็ดีใจมากนะครับที่ทหารเจ้าหน้าที่ทหารก็มาช่วยเกี่ยวข้าวแกจะได้เสร็จเร็วๆก็กังวลนะครับกลัวจะไม่ได้เกี่ยวเพราะว่ามันสถานการณ์ไม่ค่อยดีอย่างนี้ก็ก็ต้องทำใจเพราะเพราะอยู่แนวชายแดนนะครับก็ถ้าเกิดเหตุปะทะกันก็ไม่ได้เกี่ยวอยู่แล้วล่ะครับ
แต่มีทหารมาช่วยเนี่ยคลายกังวล
โอ้สุดยอดครับเยี่ยมเลยครับดีมากเลยไม่รู้จะขอบคุณยังไงครับพูดไม่ออกครับมันตื้นตันใจอะที่เห็นทหารมาเกี่ยวช่วยมาทำช่วยอย่างเงี้ยครับ
อีกท่านหนึ่งคือคุณประดิษฐ์สมคิดเป็นเจ้าของนาข้าวหอมมะลิ ยี่สิบห้า ไร่นะคะบอกว่าถ้าไม่ได้เกี่ยวเนี่ยเสียหายแน่ๆเพราะลงทุนไปเยอะค่ะดีใจที่ทหารมาช่วยรักษาความปลอดภัยให้เยอะมากคือถ้าเข้ามาคนเดียวไม่มีทหารก็ถามว่ากล้าไหมมันก็ต้องเสี่ยงอะแต่พอมีทหารแล้วมันอุ่นใจมันโล่งใจกว่าเยอะเลยค่ะ
อืม
ทหารมาช่วยเรายังไงบ้างพี่
ครับช่วย ดีใจครับวันนี้ทหารมาช่วย เยอะมาก
อืม
นะจึงมีพี่ทหารเขาช่วย
เออ ครับ โล่งใจแล้วเนาะพี่เนาะ
โล่งใจ
อืม ถ้าให้เข้ามาคนมาเองเนี่ยไม่มีทหารกล้าไหม
พูดถึงกล้าไหมก็ต้องเสี่ยง <laughs> เขาก็ทำไปแล้ว
เออ
ต้องดูเอาเท่าที่เอาได้ครับ
อ
ถ้าไม่มีพี่ทหารมาช่วยก็
ื ม
เอาที่เราเอาได้
อืมเพราะว่าถ้า
ลึกไปมากก็
ถ้าเข้ามาหลังจากนี้มันก็ไม่ทันแล้วถูกไหมพี่
ครับ
คือพี่ประดิษฐ์เขาบอกว่าเขาเพิ่งเช่านาแปลงนี้ปีแรกด้วยนะแล้วก็ลงทุนไปเยอะดังนั้นถ้าไม่ได้เกี่ยวเนี่ยจะกลัวแค่ไหนก็คงต้องเสี่ยงแต่ดีใจที่ทหารมาช่วยคุณวราพรเป็นเจ้าของรถเกี่ยวข้าวบอกดีใจมากค่ะที่ทหารมาคุ้มครองประชาชนอยากจะพูดจากใจเลยส่วนที่นาของคุณพี่เขาซึ่งอยู่ในหลักเขตที่
อืม ครับ
สี่สิบสาม นะคะตอนนี้ตชด.ไม่กล้าให้คนเข้าไปเพราะอยู่ใกล้กับบ้านเปรยจันทร์ที่มีปัญหาค่ะปัจจุบันนะคะที่นาของชาวบ้านหนองหญ้าแก้วซึ่งอยู่ติดกับฝั่งเขมรยังไม่ได้เกี่ยวข้าวอีกเยอะเลยโดยเฉพาะหลักเขตที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบสาม ไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะคะก็อยากจะให้สามารถเข้าไปเกี่ยวข้าวได้ในช่วงวันวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนเป็นต้นไปแล้วก็อยากจะให้เข้าไปเกี่ยวได้พร้อมๆกันด้วยค่ะ
ครับ อืม
กลัวจะไม่ได้เกี่ยวข้าวไหมตอนแรกกลัวไหม
กลัวกลัวมาก
เออ
แต่ตอนนี้ก็ยังกลัวอยู่เพราะเรายังไม่ลงได้ลงไปเกี่ยว
เออ
ถ้าแม่เกี่ยวเสร็จแม่ถึงจะบอกได้ว่าแม่ไม่กลัวแล้ว
อืม อื
นะ
ม
แต่จริงๆแล้วก็กลัวแหละเพราะว่าหลักเขตที่สี่สิบสามมันก็เหมือนมันยื่นเข้าไปหาเขาอะไรประมาณนี้ลูก
อืม อื ม แล้วทีนี้ยังมีที่นาอีกเยอะไหมที่ยังไม่ได้เกี่ยว
เยอะทางทางฝ่ายจาก
อืม
จากหลักเขตที่สี่สิบสองไปถึงสี่สิบสามก็ยังเต็มอยู่
อืม ครับ
เนี่ย แม่ก็เป็นสื่อกลางประสานทางทหารให้แล้ว
อืม อืม
แกก็ถามว่าจะเอาวันไหน
ครับ
ถ้าเป็นไปได้อยากได้วันที่ยี่สิบเพราะว่ามันต้องรอรถเกี่ยวทางนี้ไปไปลุมทางนู้นไง
อืม อื ม
นี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นความเดือดร้อนอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนที่เขาอยู่ในพื้นที่นั้นแต่ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทหารทุกนายจริงๆ
ครับ อืม ครับ ใช่
ที่ก็ไปให้การช่วยเหลือนะคะทำให้ผลผลิตทางการเกษตรอย่างข้าวเนี่ยสามารถที่จะเก็บเกี่ยวแล้วก็นำไปขายได้
อืม แล้วเห็นเลยนะฮะว่าความขัดแย้งไทยกัมพูชาเนี่ยยืดเยื้อขนาดไหน ตั้งแต่ปลูกข้าว
ค่ะ
ยันข้าวออกรวง
นั่นน่ะสิ
ยันเกี่ยวข้าวทุกวันนี้มันก็ยังขัดแย้งกันอยู่เลยท่านผู้ชม